วันนี้ก็วันที่3แล้วนะคะ3วันที่อยู่ที่ ทุ่งวัวแล่นแต่วันนี้พี่น้องค่ะ <laughs> ขวดเบียร์พ่อใหญ่จะต้องคลุมมาแบบนี้เพราะว่า วันนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษาหรือวันอย่างเนาะวันวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาแล้วก็ วันเข้าพรรษาพร้อมกันวันหยุดยาวเนาะค่ะเนาะ <laughs> อาจารย์ได้นะคะแต่ว่าเอาถุงครอบมาค่ะ <laughs> สวัสดีทุ่งวัวเล่น
Somebody took
ทุ่งวัวแล่นบีด <laughs> ผู้คนกันหลายละค่ะผู้คนก็เริ่มย่ำมือแรงเนาะค่ะตอนนี้ก็4:30นะคะพ่อใหญ่ก็ออกมานั่งกินข้าวคือกะเมิดมือก็นั่งอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเมิดมือก็นั่งอยู่ตรงนี้ล่ะแต่ว่ากลับเข้าไปแล้วก็เอาของไปวางไว้แล้วก็กลับออกมาอีกมานั่งเล่นนะคะเนาะ คนก็เริ่มทยอยทยอยทยอยมาตกเย็นก็จะมานั่งกินข้าวอย่างนี้แหละแต่ว่ารีสอร์ทที่วิไลพักโอ้เต็มค่ะวันนี้เต็มค่ะป้ายเป้อไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าจองเต็มหมดแล้วนะคะเนาะ ที่แรกวิไลกับพ่อใหญ่ว่าจะอยู่กันแค่3วันนะคะเนาะ ว่าสิอยู่แค่3คืนแล้วก็จะเดินทางไปเกาะลันตาแต่ว่าเอาไปเอามาเราก็เปลี่ยน แพลนการเดินทางพี่น้องคะบางคน คนเริ่มหลายแล้วอยู่รีสอร์ทก็คนเต็มแล้วค่ะพี่น้องคะรถเต็มทุกช่องเลยค่ะเต็มทุกหลังอันนี้คนก็เริ่มทยอยทยอยมื้ออื่นคนทั้งสีหลายขึ้นก็เนี่ยค่ะพี่น้องคะช่วงนี้คนก็เริ่มออกมานะ มาค่ะก่อนอาหารพ่อใหญ่มาของพ่อใหญ่ก็ เหมือนเดิมค่ะ ปอเปี๊ยะทอดนะคะพี่น้องค่ะของวิไลกินเล่นๆเนาะค่ะเพราะว่ากินตั้งมื้อเช้าแล้วนะคะวิไลสิกินตอนเช้ายามมื้อแลงเลยสิบ่ค่อยกินก็เลยเอาเล่นๆทอดมันปลากายเนาะค่ะรอแกงเขียวหวานพ่อใหญ่มาเด้อจ้ะ แกงเขียวหวาน ข้าวสองจานพุ่นนี่พี่น้องเอ้ยบ่แค่นบ่แม่นย่อยๆเด้ปานนั้นว่าฉัน นั่นแต่ว่าเรา พุงหายอยู่นะเนาะพุงหายอยู่
We have nothing.
Guten Appetit, mein Schatz.
Dankeschön. Danke. Danke.
แสงจันทร์นวลๆยามค่ำพี่น้องเอ้ย จะแม่นงาม อีเกิ่ง อีเกิ่งเต็มดวง วันนี้วันอะไรคะ วันพระใช่ไหมคะ วันพระใหญ่ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขเด้อ จ้ะเด้อ ฝรั่งข่อยไปไสล่ะ ฝรั่ง ฝรั่ง เช้าอีกวันกับอากาศครึ้มครึ้มนะคะพี่น้องค่ะ หลังจากเมื่อคืน อู้ย ชมจงชมจันทร์สวยงาม อีเกิ่งเต็มหน่วยเจิงเทิง สอนให้พ่อใหญ่เว้าอีเกิ่ง อีเกิ่งกับอีเกิ่ง อีเกิ่ง อีเกิ่งอยู่หั่นล่ะพี่น้องค่ะ เช้านี้ก็บ่ทันได้เห็นแดดขึ้นมา หรือว่ามันบังต้นไม้ก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ นั่นก็เป็นรีสอร์ทที่วิไลเคยมาพักเนาะค่ะ ก็อยู่ฝั่งข้างตรงข้ามกัน หรือว่าอยู่ข้างๆกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ เป็นซุมพี่ซุมน้องกันนะคะ พี่น้องค่ะ หน้าห้องพักก็ดอกไม้สวยสวยพี่น้องค่ะ หน้าห้องพักนี่คือดอกอะไรคะ เขาเรียกดอกอะไรคะพี่น้องค่ะ บานสีเหลืองอร่ามฉ่ำเนาะค่ะเนาะ บานรับอรุณรุ่งยามเช้านะพี่น้องค่ะ เช้าที่สดใส เช้าที่มีแต่ความสุขนะคะเนาะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับบุญรับพร รับบุญกุศลทุกสิ่งทุกอย่างในวันหยุดยาว แล้วก็วันเข้าพรรษาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าวิไลก็บ่ได้กินเบียร์โดนแล้วเด้ คือว่าวิไลสิเข้าพรรษาเนาะ แล้วสำหรับเช้านี้ก็จากนี่ค่ะ หม่องที่ของวิไลพัก ห้องพักของวิไลอยู่ช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เข้าไปพู้นเป็นยาวเนาะค่ะ ก็จะเป็นแถวเดียวกันเนาะค่ะ มองไปด้านข้างตรงที่รถจอดเต็มทุกจุดค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าช่วงนี้วันหยุดยาวเนาะค่ะเนาะ หยุดยาวก็จนสุดไปฮอดพู้นละวันอาทิตย์วันจันทร์เขาเจ้าก็จะไปเฮ็ดงานตามปกติเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิไลก็ออกกันมาแต่เช้าๆ ออกมานั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าหยัง ข้างในแอร์มันเย็น เห็นเป็นรั้วเป็นต้นไทรนั่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่กี้ตอนวิไลมาพักตอนนั้นเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ แต่พอทางนี้เฮ็ดแล้วแล้ว ฝั่งนี้เฮ็ดแล้วเรียบร้อย เขาเจ้าก็กั้นรั้ว ปันกั้นรั้วเป็นสัดเป็นส่วนเป็นของไผของมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าแต่กี้มันเป็นที่โล่ง เพราะว่าฝั่งที่วิไลอยู่ ฝั่งที่วิไลพักอะ เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เอาอันนี้มากั้นไว้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นสัดส่วนเป็นของไผของมัน แต่ว่าก็เป็นของเครือญาติเดียวกันเนาะค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดบ่ทันได้แล้วดอกค่ะ รั้วนี่ อู้ย ออกแบบ <laughs> ที่เลือกมาพักหม้องนี้เพราะว่าที่มาหาดทุ่งวัวแล่นครั้งแรกเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปพักเป็นตึกเนาะค่ะแล้วก็บ่มีหม้องที่จอดรถเนาะค่ะเนาะก็ไปจอดแอบๆอยู่นำทางพ่อใหญ่เลาก็ห่วงว่าคนขี่รถไปรถมาก็จะมาสวนเอาจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าเฮานอนอยู่เฮาบ่ฮู้หาเที่ยเขามาสอยท้ายเนาะค่ะตรงนี้เลยมีที่ให้ลูกสาวเนาะค่ะเนาะเลยให้มีลูกสาวจอดโอ้ยหลบลมหลบแดดหลบฝนได้เลยค่ะ พากันนั่งเล่นอยู่ระเบียงห้องพักเนาะค่ะก็เห็นเขาเจ้าแห่เทียนมาหรือว่าขบวนแห่เทียนมาเพื่อที่จะไปที่วัดใกล้ๆกับที่พักของวิไลกับพ่อใหญ่พักอยู่ค่ะพี่น้องค่ะพอดีพี่เจ้าของโรงแรมหรือว่าพี่เจ้าของรีสอร์ทเพิ่นก็เลยว่าไปเบิ่งบ่ว่าซั่นมาพาแฟนไปเบิ่งแม่ว่าซั่นวิไลก็เลยพาพ่อใหญ่ย่างเข้ามา
ตั้งแต่มา
ว่าหาดทุ่งวัวแล่นมา 3-4 เทื่อนี่พี่น้องค่ะยังบ่เคยเข้ามาชมความสวยงามของวัดแห่งนี้เลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าเอาพอเดินไปเป็นหมู่พ่อใหญ่แต่จริงๆพ่อใหญ่เลามาชมดูหรอกค่ะพ่อใหญ่เลาก็ว่าสวยงามนะคะพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปเดินสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะพี่ๆที่พี่ๆหรือว่าชาวบ้านที่เพิ่นเอาเทียนมาทอดพี่ๆหรือว่าชาวบ้านที่เพิ่นเอาเทียนมาทอดเนาะค่ะเพิ่นก็ปอกบักพร้าวแหมค่ะพี่น้องค่ะบักพร้าวน้ำหอมที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นหน่วยเป็นหน่วยแช่เย็นล่ะค่ะเพิ่นก็ปอกให้พ่อใหญ่หน่วยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็สับให้พ่อใหญ่หน่วยหนึ่งพ่อใหญ่เลาบ่กินเนาะค่ะพ่อใหญ่เลาก็เอามาให้วิไลจริงๆแล้ววิไลตั้งใจกำลังว่าสิเดินมา ร่วมบริจาคนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะร่วมปัจจัยด้วยกันทำบุญด้วยกันเนาะบัดนี้เอาไปเอามาก็เลยยืนดูดบักพร้าวจนอิ่มแล้วก็เลยจน <laughs> ได้มา
ค่ะ
ร่วมทำบุญกับเพิ่นค่ะ
ติดกับเขาก็ได้
ติดกับเพื่อนได้ค่ะ
ถอดออกไม่ได้ยังหัวคันคันผมอยู่คาไอ้นั่นผมอยู่ สาธุ มาร่วมทำบุญ
พี่พับครึ่งเลยค่ะพี่เดี๋ยวมันหลุด
เอาพับขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ สาธุการเงินเปิดดวงเปิดมีโชคมีลาภ
ใช่
นั่นก็เป็นช่วงแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละ day แต่ละ day เนาะค่ะที่วิไลกับพ่อใหญ่ ตะลอนตะลอนกันอยู่ที่หาดทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพรนะคะพี่น้องค่ะ
แต่ว่า
ท้ายคลิปนี้แล้วเนาะพี่น้องค่ะท้ายคลิปนี้หลังจากที่เที่ยวที่บาหลีกลับมาจากบาหลีก็บ่ได้ใส่ใจก็บ่ได้เอามาคิดเอามาเป็นประเด็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลมีเพลงมาฝากนะคะวิไลมีเพลงหนึ่งมาฝากให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานเนาะค่ะเนาะเมื่อวานก็เห็นอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ใส่ใจดอกค่ะแต่ว่าวิไลมีเพลงมาฝากเพลงหนึ่งว่าก็หมามันเห่าเราอย่าได้ไปเห่าตอบสันดานหมากระจอกเราอย่าไปเห่าตอบมันมันเห่าได้เห่าไปช่างหัวมันก็เพราะวันทั้งวันหมามันไม่ทำหาอะไร
วิไล
วันวันมันก็เห่าลูกเดียว วันวันมันก็นั่งเห่าลูกเดียว เหมือนคนปากหมานั่งว่านั่งด่าให้เราก็ปล่อยให้มันเห่าไป เราอย่าได้ไปสนใจ คิดว่าหมาเห่ามันเห่าได้ ก็เห่าไป ช่างหัวมันปะไร ก็ไม่ต้องไปโต้ตอบมัน ปล่อยให้มันเห่าไป เมื่อหมาจะกัดอย่าไปกัดกับหมาอย่าไปเสียเวลาก็ปล่อยหมามันไป เป็นธรรมดาที่หมาหาเรื่องกัดใครต่อใคร เพราะมันว่างไม่ทำอะไรเที่ยวกัดเขากัดใครทั้งวัน เมื่อหมาจะกัดอย่าไปกัดตอบหมาจะเสียราคากับหมาไม่ได้อะไร หมาก็คือหมาจะให้ราคามันทำไมก็มันเป็นหมาแล้วไงก็นั่นไงแหละหมา เอาละค่ะพี่น้องคะเพลงให้ข้อคิดสะกิดใจเนาะค่ะเพลงนี้มันก็แปลกๆอยู่เด้ค่ะเนาะพี่น้องค่ะแต่ว่าคนแต่งเขาก็แต่งได้ดีเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเอาละค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะวิไลก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะหมากัดอย่ากัดตอบนะคะหมาเห่าก็ให้มันเห่าไปเพราะมันเรื่องของหมาเราไม่ใช่หมาเราก็ดูหมามันเห่าต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพี่น้องค่ะพอกันไหมเจอกันไหมในคลิปหน้าค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บจากวิไลและพ่อเยมักค่ะ